นั่นมันเหรียญ50ไม่ได้
โอ้ย พระเจ้าจอร์จ ไม่เคยเห็นอะไรที่มันใหญ่อลังการ ฮะ
อลังการ
ไม่เคยเห็นเลย
แล้วหินนี่หินอ่อนทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ หินอ่อนนะ
โอ้ ดูก็รู้
อุ้ย อุ้ยอลังการมาก คือมันใหญ่
นี่เราอยู่ชั้นสุดเลยนะ
ชั้นสี่เนาะ
เออเนี่ยทางออกที่เรามองขึ้นมาที่ว่าจะเดินขึ้นมาไง
ใช่
ก็เลยถอยไง
เออเออเออ
เอา ผมพูดให้ ก็ถ่ายรูป
คนละรูปไหม
เอาสิถ่ายเดี๋ยวให้ก็
อ่ะ ใหญ่
อาคารวัฒนธรรมเขา
ใช่ครับ โอ้ยใหญ่มาก โอ้ยอลังการจริงๆเลยอะ ยิ่งใหญ่ สุด
ที่ลึกว่ะ
ๆคู่เหรอ เดี๋ยวเออ เดี๋ยวเดียวเนาะ
ถ่ายรูปนี้ไปเห็น
ฮะ ตรงไหน
ให้มันเห็นไปยัน เห็นหมดไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคมายืนตรงนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายบ้าง คูณ3ไว้แหละ ผมต้องการคูณ3เอาครึ่งตัว ยืนอยู่ตรงนี้
เอาครึ่งตัวท่านใช่ไหม เออ โคตรสวยเลย
ไหน อุ้ย
จริง
คนถ่ายมืออาชีพวะเนี่ย ฮะ
จริง
น่าจะเป็นเกี่ยวคนถ่ายอะไร
เนี่ยโคตรสวยเลยอ่ะ
แล้วผมถ่ายให้ตรงนี้ให้วิวตรงนี้
<laughs>
ไปยืน
โคตรสวยเลยอ่ะ
อ่ะ
ไม่ไปยืนตรงกลางมันจะได้โอ้ย
ใช่
ไม่ให้ถ่ายทีละที่
เหยียบมาตรงนี้หน่อยแถวตรงนี้ โอเคตรงนั้นแหละเอาละ
โคตรสวยอ่ะ
โอเคแจ๋วเลยอ่ะ
สวยไหม
สวย
เดี๋ยวไปแต่งให้มันขาวออกหน่อยมันมืดจังวันมาโคตรสวยมันเห็นหลังคาไง
ใช่
เออ
นี
ใจ่
แจ๋ว
เดี๋ยวเอาลงไปในไลน์กลุ่มเลยเดี๋ยวเขาดีจ่า
แจ๋วเลย โอ้ยตรงเนี้ยมันได้เลยแหละ
เออก็มันเห็นมันได้สองที่เลย ไม่ใช่หรอกเมื่อกี้ลูกฟุก
อ๋อ
ทำไมว่าลูกฟุก
ทำไมอ่ะ
เขาเดินขึ้นมาไง
อ๋อ
กลัวติดเขาไง <laughs> กันเลย
ระเบียงอะไร
เออพอดีมันเห็นหลังคาไงมันเนี่ย
เขาทำน่าจะสร้างน่าจะเป็น ไม่ต่ำกว่า20 ปีอะ <laughs>
หินอ่อนทั้งนั้นนั่นแหละ
คิดว่าลองเดาๆว่าเขาสร้างกี่ปี เดี๋ยวไปเปิดประวัติศาสตร์ดู สัก20ไป
จะไปเปิดอะไรยาก
พี่ถ่ายไอ้นี่ให้เนี่ยถ่ายข้างบนเนี่ยที่เป็นภาษาไต้หวันน่ะ เหรอ
อันนี้ข้างหน้า ข้างหลังมีครับลงข้างหลังออกข้างหลังได้อีกข้างหลังเป็นป่าไม้
อ๋อ เออ
เขาสร้างเป็นสี่จตุรมุขไง
เออ
ครอบอันนี้อยู่กลาง
อยู่กลางเลยมันไอ้นี่ไงมองไม่ออกนะ
ไหนไปไหนเมื่อไหร่
ฮะเขาบอก
แล้วเราไปทางไหนอะ
ชั้นหนึ่งไง ปะ ชั้นหนึ่ง ตรงนู้นเหรอ อุ้ย อันนี้อะไรเนี่ย ญี่ปุ่นเหรออ๋อ ญี่ปุ่น โอ้ยญี่ปุ่นก็มาเหรอ มาดูเลย อุ้ยอันนี้ญี่ปุ่นและอันนี้อ่ะ อ้าว <laughs> จะเดินอีท่าเดียวเลย